สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกฟินทอชทุกๆคนนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับมาขยายความหรือว่ามาแชร์เป็นภาษาบ้านๆนะครับให้ทุกๆคนนะฮะที่กำลังรอนะครับวันที่1นี้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแชร์นะครับแบ่งปันเนี่ยข้อแรกก็คือการย้าย chain นะครับความหมายการย้าย chain เป็นเสมอว่าก่อนหน้านี้1ปีที่ผ่านมาครับฟินทอชเนี่ยได้อาศัยเช่านะครับพื้นที่เนี่ยนะครับถ้าเป็นบ้านก็คือเช่าบ้านเนี่ยนะครับเช่าบ้านของ BNB นะครับเช่าบ้านของ Binance Smart Chain นะครับในการทำธุรกรรมต่างๆนะครับดังนั้นนะครับฟินทอชต้องจ่ายค่าเช่าอ่ะต้องแบ่งกำไรให้นะครับในการทำธุรกิจนะครับ DeFi ของ ฟินทอช นะครับในแพลตฟอร์มของ ฟินทอช นะครับดังนั้นนะครับ community นะครับหรือว่าคนที่เข้าไปในบ้านเนี่ยเยอะมากขึ้นเยอะมากขึ้นนะครับทำให้คนเนี่ยนะครับมีวัยรุ่นหรือว่ามีคนจำนวนนะฮะ40 ล้านคนนะครับ50 ล้านคนจนถึงปัจจุบันนี้ครับโหนะฮะมันทำให้นะครับ กำไรมันเยอะมากนะครับกำไรตรงนั้นมันเยอะมากทำให้ฟินทอชเองเนี่ยนะครับ สร้างบ้านของเขาเองแล้วนะครับจากที่เขาไปเช่าบ้านของคนอื่นนะฮะไปเช่าบ้านของ BNB มาเป็นบ้านของเขาเองนะครับดังนั้นความหมายตรงนี้นะครับมันคือเป็นสิ่งง่ายๆเลยครับคือการนะครับฟินทอชได้สร้างบ้านของเขาเองแล้วก็นะฮะกำลังจะโยกทรัพย์สินสิ่งของทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเดิมที่เขาเช่ามา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเอามาใส่ในบ้านใหม่ซึ่งจะสตาร์ทวันที่1ที่จะถึงนี้ครับอันนี้คือความหมายง่ายๆเลยนะครับดังนั้นนะครับในบ้านใหม่นะครับมันมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับทางด้านนะครับ DeFi เทคโนโลยีที่เราเคยทำมาตลอดระยะเวลา1ปีที่ไม่มีการเขาว่าผิดเพี้ยนไม่มีการ ผิดพลาดนะครับ ในอุตสาหกรรมนี้เลยนะครับ2นะครับยังมีในส่วนของนะครับ Metaverse นะครับมีในส่วนของ Metaverse ที่เข้าไปนะครับอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยนะครับมีอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะครับมีFinSwap นะครับที่จะให้เราเองเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อนะครับ FTC ได้นะครับในการใช้ค่าแก๊สนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ FinPay นะครับนะจะเป็นส่วนของ FinPay เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของการPayment Gateway ในการเอาเงินออกมานะครับจาก FinTosh อันนี้คือจะเป็น part ถัดไปนะครับเนาะ เนี่ยจะมีแบ่งห้องเยอะแยะมากมายครับแล้วอีกหลายๆห้องที่ผมยังไม่ได้พูดในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับขออนุญาตทำการบ้านให้ชัดเจนแล้วก็นะฮะให้รู้ว่าสามารถทำเงินได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาแชร์นะครับมาแบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยครับได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับโอเคดังนั้นอย่ากังวลครับนะใครที่บอกว่านะครับฟินทอสเนี่ยนะฮะอย่างที่ข่าวลือกันว่าฟินทอสเนี่ยเอาเงินไป 3.1 นะครับ 3.1 ล้านนะครับ31 ล้านเหรียญ เป็นไปได้เหรอครับ31 ล้านเหรียญมันคือยอดน้อยมากนะครับถ้าเขาบอกว่าฟินทอสเนี่ยได้เอาเงินไปนะครับ 3B นะครับ 1B 2B 3B อันนี้ผมเชื่อนะแต่วันนี้เขาบอกว่าฟินทอสได้เอาเงินเนี่ยนะครับ3 31 ล้าน รู้ไหมครับว่า 31 ล้านเนี่ยนะครับฟินทอชเนี่ยได้เอามานะครับเขาเรียกว่ามาซื้อเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ในบ้านใหม่แค่นั้นเองครับ เอามานะครับโยกจากบ้านที่อยู่ใน Binance นะครับเอามาใส่ในตู้เซฟในบ้านหลังใหม่นะฮะที่กำลังจะเปิดในวันที่ 1 นี้แหละครับเนาะดังนั้นนะครับอย่ากังวลครับ อย่ากระตุกกระตากอย่าไปเสพข่าวจนเยอะจนเกินไปนะครับนะฟินทอชเนี่ยฮะยังไงนะครับก็คือ number one นะครับวันที่1เนี่ยคือคำตอบที่จะให้ทุกคนเองเนี่ยนะสามารถคลี่คลายคำตอบตรงนั้นได้หมดเลย แล้วก็เรียนรู้นะครับในส่วนของ ระบบนิเวศนะครับที่ฟินทอชเนี่ยได้มอบทุกอย่างเนี่ยให้อยู่ในมือคุณทุกคนแล้วนะครับ ในมือนักลงทุนในมือของนักเครือข่ายนะครับที่ขยายตลาดเนี่ยนะฮะจงเรียนรู้นะครับทำความเข้าใจกับ Metaverse นะครับนะ Click to Earn หรือว่า Play to Earn ที่จะอยู่ในแอป ฟินทอช นะครับ อีกไม่นานนี้ฮะอึดใจรอนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โอเคครับสลามอะลัยกุมสวัสดีทุกคนนะครับ